กราบสวัสดีท่านโพธิสัตว์ผู้ติดตามช่อง Chohokun Channel ทุกท่านครับ วันวิสาขบูชาซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก หรือปีนี้เป็นเดือน เจ็ด เพราะเป็นปีอธิกมาส ปีนี้ตรงกับวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นปีที่ครบรอบการประสูติของพระพุทธเจ้าเป็นปีที่ สองพันหกร้อยสี่สิบหก และเป็นปีครบรอบการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า สองพันหกร้อยสิบเอ็ด ปี และปีนี้ก็เป็นปีการปรินิพพานที่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีของพระพุทธเจ้า ผมก็เลยคิดว่าอยากจะหาเรื่องเกี่ยวกับวิสาขบูชามาคุยกับทุกคน ในคลิปนี้เราจะไปดูกันว่าเรื่องราววิสาขบูชาในพุทธศาสนาประเทศอื่นๆ หรือนิกายอื่นๆ เช่นมหายาน หรือพุทธประวัติแบบจีน ทิเบต ต่างจากเถรวาท หรือพุทธแบบไทยยังไงกันครับ โดยปกติแล้วเราจะทราบกันว่าวิสาขบูชาเป็นวันที่รำลึกถึงเหตุการณ์การประสูติ ตรัสรู้ปรินิพพานของพระพุทธเจ้า แต่เนื่องจากพุทธประวัติและเหตุการณ์เกี่ยวกับพระพุทธเจ้า พุทธศาสนาแต่ละประเทศและแต่ละนิกายก็เล่าต่างกันไปนิดหน่อย แต่ไม่ต่างกันในประเด็นสำคัญก็คือ พระพุทธเจ้าประสูติออกมาแล้วเดินได้เจ็ดก้าว ตรัสรู้ใต้ต้นโพธิ์และปรินิพพานใต้ต้นสาละ ที่เมืองกุสินาราเหมือนเหมือนกัน เรื่องที่แตกต่างกันก็คือ ในพุทธประวัติแบบไทย จะถือว่าวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานจะเป็นวันเดียวกันแต่เกิดขึ้นกันคนละปี ก็คือประสูติใต้ต้นสาละวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ตรัสรู้ในพระชนที่ สามสิบห้า ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เมืองคยา หรือพุทธคยาในปัจจุบัน และปรินิพพานใต้ต้นสาละคู่ที่เมืองกุสินาราในอายุ แปดสิบ แต่ในทางฝ่ายจีนหรือฝ่ายพุทธมหายานจะถือกันว่าวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นคนละวันกัน วันประสูติภาษาจีนเรียกว่าเสกเกียฮุกเสียตัง เกิดขึ้นในวันแปดค่ำเดือนสี่ตามปฏิทินจีน ซึ่งในปีนี้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา ส่วนทิเบตจะถือว่าวันประสูติเรียกว่าวันตัมเปดูเชน เกิดขึ้นในวันเจ็ดค่ำเดือนสี่ การตรัสรู้ภาษาจีนเรียกว่าเสกเกียฮุกเส่งเต๋า วันแปดค่ำเดือนสิบสอง ส่วนทิเบตเรียกว่าซังเจดูเชน คือวันตรัสรู้พุทธะ และยังเป็นวันปรินิพพาน เรียกกันว่านางเดดูเชน ซึ่งเกิดขึ้นในวัน สิบห้า ค่ำเดือนสี่ ตามปฏิทินทิเบต ซึ่งจะอยู่ใกล้กันกับวันวิสาขบูชา โดยเฉพาะในปีนี้ วันซังเจดูเชน คือวันตรัสรู้ และวันนางเดดูเชน คือวันปรินิพพาน ก็มาตรงกับวันที่ สี่ เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะห่างจากวันวิสาขบูชาตามปฏิทินไทยเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นเองครับ ส่วนวันปรินิพพาน ภาษาจีนเรียกว่าเสกเกียฮุกเนี่ยพวง เกิดขึ้นในวัน สิบห้า ค่ำเดือนสอง ส่วนเหตุการณ์ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานในพุทธประวัติแต่ละฉบับก็จะมีความต่างกันอยู่ว่า ในพุทธประวัติแบบเถรวาทหรือแบบไทย จะถือว่าพระพุทธเจ้าหรือพระโพธิสัตว์ประสูติใต้ต้นสาละและทรงเดินได้เจ็ดก้าว แต่ว่าในฉบับมหายานหรือฉบับจีน พระโพธิสัตว์ไม่ได้ประสูติทางการคลอด ทางช่องคลอดปกติแบบมนุษย์ทั่วไป แต่ทรงแหวกพระสีข้างหรือใต้รักแร้ด้านขวาของพระมารดาออกมา และมีพญานาคเก้าตัวมาพ่นน้ำส่งน้ำถวายพระโพธิสัตว์ นอกจากนั้นทรงเดินได้ถึง สี่สิบสอง ก้าว ไม่ใช่เพียงแค่เจ็ดก้าวเท่านั้น โดยการเดินไปในทิศทั้งหก คือทิศเหนือ ทิศใต้ ตะวันออก ตะวันตก ทิศเบื้องบน และทิศเบื้องล่าง โดยจะเดินไปทิศละเจ็ดก้าว ซึ่งก็คือ สี่สิบสอง ก้าวนั่นเอง ในภาษาบาลี พระพุทธเจ้าจะพูดว่า อโคหมัสมิโลกัสสะ เชโธหมัสมิโลกัสสะ เศโธหมัสมิโลกัสสะ อายะมันติมาชาตินัตถิธานิปุณพโว ซึ่งแปลความเป็นภาษาไทยได้ว่า เราเป็นผู้เลิศที่สุดในโลก ผู้เจริญที่สุดในโลก ผู้ประเสริฐที่สุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ชาติต่อไปไม่มีอีก ส่วนในภาษาจีนจะพูดว่า เทียนซั่งเทียนเซี่ยเหวยหว่อตูซุน ซึ่งแปลว่า เหนือฟ้าใต้พิภพ ทั้งโลกสวรรค์และโลกมนุษย์ ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนหรือยิ่งใหญ่กว่าเรา เหตุการณ์ในวันตรัสรู้ เหตุการณ์ตรัสรู้ก็จะไม่ต่างกันมากหรอกครับ ก็คือมีพญามารมาผจญก่อนตรัสรู้เหมือนกัน แต่พุทธประวัติในฉบับไทยจะบอกว่ามีพระแม่ธรณีบีบมวยผม ให้น้ำออกมาท่วมกองทัพมาร ส่วนพุทธประวัติในพระไตรปิฎกและอรรถกถาจะเล่าว่ามีแผ่นดินไหวเกิดขึ้น หลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงทำมือสัมผัสพื้นดิน ทำให้พญามารยอมแพ้ หรือก็คือในปางมารวิชัยนั่นเอง ส่วนพุทธประวัติฉบับจีนเนี่ยจะเล่าไปว่า ก่อนพระพุทธเจ้าจะนั่งสมาธิ ได้ทรงแสดงฤทธิ์เปล่งรัศมีไปทำให้มารฝันร้าย ว่ามารจะพ่ายแพ้พระพุทธเจ้า พญามารตกใจมากจึงรีบประชุมพลพรรคมารจะมาทำร้ายพระพุทธเจ้าให้ได้ แล้วก็ยังมีการห้ามของลูกมารฝ่ายดี ว่าการรบของพญามารจะทำให้กองทัพมารพ่ายแพ้ด้วย แต่ตัวพญามารวสวัตตี หรือในภาษาจีนเรียกว่าปัวสุน หรือในภาษาสันสกฤตเรียกว่าปาปิยาต แล้วก็ลูกมารฝ่ายชั่วเนี่ยไม่ยอมฟัง แล้วก็จะมารบกับพระพุทธเจ้าให้ได้ สุดท้ายพระพุทธเจ้าหรือขณะนั้นก็คือพระโพธิสัตว์ศากยมุนี ได้ทรงอ้างถึงบารมีที่เคยสั่งสมมา ทำให้เกิดแผ่นดินไหวใหญ่ มีเทพธรณีปรากฏตัวขึ้นมาบอกว่าตัวเทพธรณีและเหล่าเทพทั้งหลายเป็นพยานแห่งการสร้างบารมีของพระพุทธองค์ กองทัพมารต่างก็ตกใจต่างหนีกันไปคนละทิศคนละทาง พญามารก็มากราบขอโทษพระพุทธเจ้าแล้วก็หนีกลับสวรรค์ไป เรื่องนี้ใครที่สนใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรนั้นนะครับ สามารถไปฟังได้จากตำนานพาหุงตอนชนะมารในช่องนี้นะครับ ผมได้เล่าเรื่องราวเอาไว้ เหตุการณ์ปรินิพพานก็จะเล่าไม่ต่างกันมากหรอกครับ ในพุทธประวัติแบบเถรวาทไทยจะเล่าว่า พระพุทธเจ้าทรงประชุมสงฆ์และตรัสว่าพระธรรมวินัยจะเป็นศาสดา และยังทรงแสดงธรรมโปรดสุภัททะ ซึ่งเคยเป็นปริพาชก หรือพระสุภัททะซึ่งเป็นพระอรหันต์องค์สุดท้ายที่ได้ทันเห็นพระพุทธเจ้า หลังจากนั้นได้ทรงแสดงธรรมว่า เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า สังขารไม่เที่ยงแท้ จงทำประโยชน์ให้เกิดขึ้น แก่ตนเองด้วยความไม่ประมาทเถิด หลังจากนั้นก็ทรงดับขันธปรินิพพาน ส่วนเหตุการณ์ในพุทธประวัติฝ่ายจีนจะเล่าไว้เป็นปาฏิหาริย์ที่น่าอัศจรรย์กว่านี้ว่า เมื่อพระพุทธเจ้าทรงปรินิพพานแล้ว พระนางสิริมหามายาซึ่งเป็นเทพบนสวรรค์ได้ทรงทราบว่าพระโอรสของพระองค์ คือพระพุทธเจ้าศากยมุนี ทรงปรินิพพานแล้ว จึงทรงเกิดความโศกเศร้าอย่างมาก ได้เสด็จมาจากสวรรค์ชั้นดุสิต เพื่อมาสักการะพระศพของพระพุทธเจ้า เมื่อเสด็จมาถึงก็ปรากฏเป็นปาฏิหาริย์ว่าโลงทองของพระพุทธเจ้ากลับเปิดออกได้เอง และพระพุทธเจ้าทรงเสด็จลุกขึ้นจากโลง ตรัสแสดงธรรมแก่พระมารดาเป็นครั้งสุดท้าย และตรัสกับพระมารดาว่าขอให้ทรงพิจารณาว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง อย่าได้ทรงโศกเศร้าเสียใจกับการปรินิพพานของพระองค์เลย หลังจากนั้นได้หันมาตรัสกับพระอานนท์ว่าที่ทรงลุกขึ้นมาแม้จะปรินิพพานไปแล้ว ก็เป็นเพราะต้องการแสดงธรรมให้สรรพสัตว์ไม่หลงลืมความกตัญญู แม้พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานแล้วก็ยังสามารถลุกขึ้นมาแสดงธรรมเป็นครั้งสุดท้ายแก่พระมารดาได้ หลังจากนั้นก็ทรงกลับไปอยู่ในท่าสีหไสยาสน์และโลงทองก็ปิดโดยสมบูรณ์ ก่อนจะมีพิธีการถวายพระเพลิงพุทธสรีระในโอกาสต่อไป ทุกท่านครับ เรื่องราวพุทธประวัติในแต่ละนิกายอาจจะมีเรื่องปลีกย่อยแตกต่างกันไปบ้าง บางฉบับก็มีปาฏิหาริย์พิสดารมากมาย แต่สำหรับชาวพุทธ เรื่องเหล่านี้เราจะถือว่าเป็นเรื่องทำให้เกิดความศรัทธาในความยิ่งใหญ่ความประเสริฐของพระพุทธเจ้าก็ได้ หรือว่าจะถือเป็นปริศนาธรรมก็ได้ ไม่มีอะไรต้องถกเถียงกันนะครับ ซึ่งโดยสรุปแล้ววันวิสาขบูชาก็คือวันที่เราจะมารำลึกถึงการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้า การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และการแสดงธรรมครั้งสุดท้ายคือความไม่ประมาทและความไม่เที่ยงแท้ของชีวิต จากการปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราชาวพุทธควรจะได้รำลึกนึกถึงพระศาสดาของเรา และคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยกันครับ สำหรับวิสาขบูชาในปีนี้และในปีต่อๆไปก็ขอให้ทุกท่านได้มีความระลึกนึกถึงในพระพุทธเจ้าของเรา และได้ไปบำเพ็ญบุญกุศล ตามแต่กำลังศรัทธาตามแต่กำลังของแต่ละคนกันนะครับสำหรับวันนี้กระผมโชกุนขอลาไปก่อน ขอความสุขความสวัสดีและความเจริญในธรรมะและในศาสนาที่ทุกท่านนับถือ จงมีแก่ทุกท่านโดยทั่วกัน หากว่าต้องการติดต่อสอบถามเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วก็สามารถจะสนับสนุนช่อง YouTube Chohokun Channel ตามช่องทางต่างๆที่ขึ้นไว้นี้ได้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ